คุณรู้หรือเปล่า โลกเคยเกือบเกิดสงครามนิวเคลียร์จริง ๆ และมันเกิดขึ้นในปี 1962 นี่คือ Cuban Missile Crisis วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา จุดที่โลกเข้าใกล้สงครามโลกครั้งที่ 3 มากที่สุดในประวัติศาสตร์ เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อเครื่องบินสอดแนม U-2 ของสหรัฐถ่ายภาพพบว่า โซเวียตกำลังแอบติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ในคิวบา ซึ่งอยู่ห่างฟลอริดาแค่ 150 กิโลเมตร ประธานาธิบดี John F. Kennedy ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ เขาสั่งกองทัพเรือสหรัฐล้อมเกาะคิวบา เพื่อหยุดเรือบรรทุกอาวุธของโซเวียต บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะเพียงแค่กดปุ่ม โลกทั้งใบอาจลุกเป็นไฟ 13 วันนั้น โลกทั้งโลกแทบหยุดหายใจ ทุกสายตาจับจ้องไปที่วอชิงตันและมอสโก ใครจะถอย ใครจะกล้าเสี่ยง สุดท้าย Nikita Khrushchev ผู้นำโซเวียตยอมถอนขีปนาวุธออกจากคิวบา แลกกับการที่อเมริกาจะถอนขีปนาวุธออกจากตุรกีแบบลับ ๆ และนี่คือจุดจบของวิกฤตที่เกือบทำให้โลกพังทลาย Cuban Missile Crisis เหตุการณ์ที่สอนเราว่า แค่การตัดสินใจผิดพลาดครั้งเดียว อาจหมายถึงวันสิ้นโลกของมนุษยชาติ